อาเฮงจะนอนแล้วครับอาเฮงง่วงนอนจังเลย อาเฮงขี้อ้อนมากเลยเนาะ หนูยังโสหนูหนูขี้อ้อนก็เป็น นี่มันหนูซิ่งตาสวดวะเนาะ อาเฮงง่วงเหรอลูกหึ เฮงง่วงก็ไม่นอนเนาะ ขี้อ้อนเดี๋ยวนี้ให้พ่อเกาให้ก่อนเหรอค่อยนอนนะ ให้พ่อเกาก่อนเนาะแล้วค่อยหลับเนาะเฮงเนาะ เฮงต้องให้พ่อเกาก่อนเนาะ อ่าชอบตรงไหน อ่าเดี๋ยวพ่อเกาให้อ๋อ โอ้ยบิดเสร็จเลยนะ คันจังเลยอีพ่อเอ้ยไอเฮงคันจังเลย อืม อายุครบหกเดือนกว่าแล้วนะไอเฮงเนาะ ไอเฮง ไอเฮงเป็นหนูบ้านๆนะ ไอเฮงตกลงมาจากหลังคานะพ่อเก็บมาเลี้ยง ตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเลย จนกระทั่งบัดนี้อายุครบหกเดือนแล้ว ตัวใหญ่มากเลย เป็นหนูเพศผู้นะครับ ฮะขอดูมือหน่อยโอ้ยมือใครวะน่ารักจังเลย ฮะมือใครวะ หลับแล้วหลับหลับแล้ว อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม นอนสลาลับตาพอสิกอม พอไปหน้าหาป่ามาป้อน <laughs> อ้าว พอเนาะเฮงเนาะ พอแล้วมั้งเนาะ พ่อก็ไม่ได้ไปทำงานแล้ว จะบ่ายโมงแล้วนะ เฮงจะนอนนี่เหรอ เฮงจะนอนคามือพ่อนี่เหรอ จะหลับแล้วครับ เฮงง่วงนอนแล้วครับ เฮงหลับก่อนนะครับ เฮงง่วงนอนจังเลย อ่า เอาบาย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 เนี่ยเฮงบายบายครับเฮงจะ เฮงจะนอนก่อนนะเฮงจะนอนแล้วนะครับ บายบายครับเอาบายบายก่อนเลย บายบายเป็นไหม เฮ้ยเฮงจะนอนแล้วนะครับ